เออ ไอ้ห่า แปลกเว้ย เฮ้ยดัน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  ลูกเบลเลอร์เลย ลากช้าหน่อย
กัดโดนเมื่อกี้ผมชะลอให้ด้วยนะ
เหรอ
เออไม่เอาอีก
กัดไม่โดน โอ้
เหมือนไล่อ่ะ
เออ
พอไม่โดนปุ๊บผมยืดเลยอ่ะไม่กัดไม่ไม่กัด ไปไหนไม่รู้เลย
ก็เผิมจ่องหน้าแล้วผมเคยอย่างเงี้ยดันดันมาตีลึกๆตีลึกๆไม่กัดอ่ะ
ใหญ่
แม่งมากัดตรงปลายใหญ่ใหญ่มาก ตัวนี้ใหญ่มาก ดันลูกเบลเลอร์เลยอ่ะ
ไม่ขาดนี่มันขาดยังไงนะ
ฮะข้างล่างมีตอ
ฮะ
ข้างล่างมีตอเต็มเลย
อ๋อ วัดมันขึ้นนี่ผมจบเลย
เออ เนี่ยมีคลื่นอย่างเงี้ยดีเลย กระตุ้น เคยมีแต่คนได้ตัวเล็กสี่โล แต่ไอตัวเนี้ยคือสิบโลขึ้นอ่ะ เออ
ไม่อยู่แล้วมั้ง
เนี่ยแบบตั้งลำ คิดไป ตั้งลำใหม่
ถ้าอยู่ใกล้อย่างนั้นไม่ออก ไม่มีแรงลาก
อ่า
ต้องต้องกดลงอย่างเดียวถ้าอยู่ไกลๆลากออกมาได้
อืม มันจะมีตออยู่ข้างล่างอ่ะเป็นตอปักอ่ะ ตอปักอยู่มันชอบไปพันตอแล้วก็ขาด นั่นแหละส่วนใหญ่กัดรูนั้นเอาเอาแล้วเอาแล้วกำลังจะบอกเลยส่วนเอารูด โอ้ กำลังบอกเลยส่วนใหญ่กัดรูนั้นเนี่ยโอ้แม่งตับเลยอ่ะ
เบ็ดไม่ฝัง
โอ้โห
เหยื่อมันย่นผมบอกแล้วเกี่ยวไม่ได้ติดเหรอ
โอ้โห
มันเหยื่อมันจะย่นเนี่ยถ้าติดถ้าเกี่ยวเงี้ย
เออ ห่าเอ้
เนี่ยองศามันน้อย
ย
วัดติดได้เลยนะ
เออ
แต่เบ็ดไม่ฝัง
กำลังบอกเลยเนี่ยส่วนใหญ่กัดรูนั้นเนี่ยแม่งเอาเลยอ่ะ <laughs> ยังพูดยังไม่ทันขาดคำเลย
เซ็งเลย
โอ้
ขึ้นมาดูดเลย
เสียดายเลย ดูดตับเลยอ่ะ
เกี่ยวไหม
อืม
เกี่ยวแบบแบบเดิมนี่ป่ะ
<laughs>
ข้างบนโดนไหมครับ
ดีครับ
ข้างบนโดนไหมครับนะ
เงียบเหมือนกัน
โดนว่าไง
โดนสองทีไม่ได้ตัว
โอ้ก็โดนทีเดียวไม่ได้ตัว
<laughs>
เรือเข้าไปมาอย่างเมื่อเช้าเนี่ย
ไปมาแล้วเงียบ
เงียบเลยเหรอ
เงียบเลย
น้ำลงป่ะ
น้ำลง
ปลากระบอกเยอะไหม
เยอะ เยอะมาก
ว่าจะไปเหวี่ยงแหปลากระบอก
<laughs> เยอะปลากระบอกเยอะมากเลย ซุ้มนี้เคยโดนไซส์เจ็ดแปดโลกัดทีงั้นเนี่ย
แต่ไม่โดนอีกแล้ว
กัดโดนวัดติดกิ่งไผ่หลุด
คนไม่ค่อยแวะนะแถวนี้
อืมผมก็นานๆแวะทีไม่ได้แวะไม่ได้แวะทุกวันอะ นานๆแวะสักทีนึง ในซุ้มเนี่ย ตีไปข้ามกิ่งไผ่ไป ตีข้ามกิ่งไผ่ไป ก่อนถึงกิ่งไผ่แม่งเสือกกัดก่อน ถ้าเลยกิ่งไผ่มาแล้วกัดอะเรียบร้อยโดนแน่ แม่งเสือกกัดก่อนเนี่ยพอวัดปุ๊บเรียบร้อยแล้วเตะ สะกิดกิ่งเออสะกิดกิ่งไผ่หลุดไปเลย
โล่งเลย
ก่อนนักเก่งก็ชอบตีแนวเนี้ยเขาโดน อยู่ไหมอยู่สิ อยู่สิ อือหือพอพออยู่แน่นอนโอ้โหโดด อยู่แน่นอนโอ้โหโดด <laughs> ไม่ได้แวะซะนาน <laughs> รู้เรื่อง <laughs> อย่าให้มาถึงกะมอเตอร์ไกลนะไม่ได้เอาขึ้นนะ เอาเรื่องอยู่นะตัวเนี้ย
มีแรงเลย
<laughs> มันโดดเนี่ย หมดแรงไปกับการโดด <laughs> อย่าให้เข้านะ เดี๋ยวไปคันมอเตอร์ไซค์ก่อนดีกว่าว่าแม่งเข้าอ่ะ เข้าอ่ะ ไหนบอกไม่มีแรง <laughs> ไม่มีแรงทำไมไม่ขึ้นสักทีอ่ะ
หวานหวาน
<laughs> หวานหวาน
สายหวาน
อืม อย่าหวานเยอะเดี๋ยวหลุด
เข้าตาโอ้โห
เข้าเลยเห็นแล้วเห็นแล้วใช่ป่ะ เออ ไม่หลุดแน่นอน สี่กว่านะ
รอดไป
สี่กว่าตัวเนี้ย
มองไม่เห็นจนกัดด้วยน่ะ
เหรอ
อืมมันบัง
ไม่เห็นด้วยมันไม่กัดเบากัดเบามากเลย
นี่
อืม
อาศัยเส้นคันช่วยเอา
กัดเบา
เห็นมันรู้สึกกึ้งผมก็เลยสับเลยเห็นน้ำใหม่
อืม ชะโดครับ <laughs> น่ามีตัวเงินนะแนวเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออมันอยู่ตรงขอบพอดีเลยเว้ย มันอยู่ตรงขอบพอดีเว้ยมันไม่ยอมออกมาว่ะ เห็นเห็นกระเพื่อมกระเพื่อม
กัดมันก็กัดไปแล้วเลย
เอ้าโห อยู่ไหม
ไอช่อนใหญ่
เฮ้ยระวังขาดระวังขาดอย่าอย่าพึ่งนั่น
ไม่ได้งัด
ผ่อนก่อนผ่อนก่อน รอมันออกมา หูโคตรใหญ่ ทะลุไหม ถ้าทะลุยกเลย โอ้โห
อ่า
โลกว่า <laughs> ตัวนี้โลกว่า ตุ้มเลย โดดเลย ผางเลย แล้วเผื่อเมื่อกี้ก็ปลาช่อนนั่นน่ะ
ฮะอืม
เมื่อกี้อะนะที่ขยับขยับทำท่าจะเอาอะนะอีนั่นนี่ก็น่าจะปลาช่อนนั่นน่ะ โลกว่าตัวเนี้ย สุดจัด <laughs> เอาวะไม่เสียเที่ยวเว้ยได้อย่างน้อยก็ได้ปลาแพง <laughs> เออ
เออแข่งจะโดน
<laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่โลโลเดียวเท่ากับชะโดสามโลอ่ะ <laughs>
แต่ช่อนผมไม่เคยขายให้แม่
ระวังมันโดดนะไม่งั้นไม่งั้นเอาเอาม้วนๆใส่หรือไม่ก็เอาไอ้นั่นทับ หญ้าเทียมที่ตีน เอาหญ้าเทียมที่ตีนเออทับไว้